แดดยามบ่ายคล้อยอาบถนนหน้าโรงเรียน เอิร์ธและน้ำมนต์เดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้ม น้ำมนต์ชูมือบังแดดก่อนชี้ไปทางร้านเค้กหน้าปากซอย
วันนี้อากาศร้อนจังเลย หิวขนมขึ้นมาแล้วสิ งั้นเราแวะดูเค้กร้านหน้าปากซอยกันไหม
อืม
เอาเค้กวานิลาก้อนนึงค่ะ
ได้แล้วค่ะ เค้กวานิลา
ว้าว น่ากินจัง แต่มีแค่ก้อนเดียวเองเหรอคะ
ถ้ามีแค่ชิ้นเดียว แล้วจะแบ่งกันยังไงดีนะ
แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแบบนี้ ดีมั้ยจ๊ะ
ใช่แล้ว สวัสดีจ้าเด็กๆ ผมศาสตราจารย์เศษซ้อน เมื่อกี้ได้ยินว่ามีคนสงสัยเรื่องการแบ่งสิ่งของออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน แล้วตอนนี้พวกเขาไปไหนกันแล้วล่ะ
อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์เศษซ้อน
สวัสดีจ้า ได้เวลาของเศษส่วนแล้วสินะ
ค่ะ
ครับ
เราจะเริ่มจากการแบ่งเค้กหนึ่งก้อน ให้เป็นเศษ1ส่วน2และเศษ1ส่วน4นะ ถ้าหั่นหนึ่งก้อนออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน จะได้ชิ้นละ1ส่วนจาก2ส่วน เรียกว่าเศษ1ส่วน2เขียนแทนด้วย1ส่วน2แบบนี้
ครับ
แต่ถ้าหั่นหนึ่งก้อนออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน
ค่ะ
เรียกแต่ละชิ้นว่าเศษ1ส่วน4
อ๋อ ถ้ากินแค่เศษ1/4ก็ได้กินน้อยกว่าครึ่ง ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้า ถ้าเอา2 ชิ้นของ
เย
เย้
เศษ 1ส่วน4มารวมกัน
้
มันจะเท่ากับเศษ1ส่วน2พอดีเลย
ว้าว เค้กน่ากินจัง ขอกินด้วยคนสิ
ว้าว น่ากินจริงด้วย แต่มีสี่คนอย่างนี้จะมีวิธีการแบ่งยังไงดีให้เท่ากันล่ะ
เอาแบบนี้นะคือ ถ้าเราแบ่งครึ่งเค้กก้อนนี้ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน เรียกแต่ละชิ้นว่าเศษ1ส่วน2แล้วถ้าเราแบ่งครึ่งแต่ละส่วนอีกครั้งหนึ่งเค้กก้อนนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน เรียกแต่ละชิ้นว่าเศษ1ส่วน4 2ชิ้นเรียกว่าเศษ 2ส่วน 4 3ชิ้นก็เรียกว่าเศษ 3ส่วน4ไงล่ะ
เศษ 2/4 เศษ 3/4 ว้าว ในที่สุดเราก็มีเค้กชิ้นละเท่าเท่ากันครบคนพอดี ได้คนละเศษ1/4เท่ากัน เศษส่วนนี่มีประโยชน์จริงๆเลย
ถูกต้อง ไหนคราวนี้เรามาลองเปรียบเทียบเศษส่วนดูซิว่า เศษ1ส่วน2กับเศษ1ส่วน4อันไหนมีค่ามากกว่ากัน
ถ้าตัวเศษเท่ากัน แต่ตัวส่วนมากกว่า แปลว่าแต่ละชิ้นเล็กลง
ดังนั้นเศษ1ส่วน2ก็มากกว่าเศษ1ส่วน4แน่นอน
ใช่แล้ว คราวนี้พวกเราดูออกแล้วล่ะ
คราวนี้พวกเราดูออกแล้วล่ะ
แสงแดดอ่อนๆ ยามบ่าย ลอดผ่านหน้าต่างห้องเรียน เด็กๆล้อมวงกันด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ในมือน้อยๆ แต่ละคนถือพิซซ่าชิ้นพอดีคำ ซึ่งพวกเขาเพิ่งช่วยกันแบ่งอย่างยุติธรรม บทสนทนาระหว่างเพื่อนๆ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความเข้าใจ เพราะในวันนี้ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเศษส่วนไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือ แต่คือเครื่องมือในการแบ่งปัน ความเข้าใจและความสุขเล็กๆ ที่ใช้ได้ในทุกวัน เสียงหัวเราะยังคงดังอยู่เบาๆ พร้อมกับบทเรียนที่ซึมลึกในใจเด็กๆ อย่างอบอุ่น